อะไรอะมาดิฟอร์เรน อะไร อะไรอะไรอะไรอ่าขอบคุณ slow เลย มานี่ อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บโซ่ไม่มีด้วยอ๋อฟอร์เรนมานาคอสมา ใช้โวดูเอลมาเพราะฉะนั้นเราจะไปกลัว แต่ไปกลัวเพราะเราเอาดูเอลมายังไงแล้ว
ควงโซ่มาแล้ว
ฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับฮ่าหมดชิบหายแล้วกูแตก ไม่แตกว่ะ <laughs> เฮ้ย นั่นไปยืนปาโซ่มันพอดีเลย หลบไป เอากูลากเข้าป้อมเลยนะ กูลากเข้าป้อมเลยนะ กูมีสโลนะ ทุกตัวกูมีสโลนะ โอเค สโลสโลมับ ปาดคอขาด ปาดคอขาดเอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกล้วยทอด Channel อยู่กับผมคนเดิมมิสเตอร์กล้วยเพิ่มเติมคือกูง่วงนอน <laughs> โอเคโอ้ยคันคอ เนื่องจาก ต้องกลับมาทำงานไงพอดีเห็น Enzo กายจะมาเล่น RoV สักหน่อยไง เอ็น Enzo skin ใหม่มาใหม่แฮมันหมั่นไส้จริงๆเลยในราคาแค่สามสิบห้าบาทน่ะจัดเลย อดีตลูกรักอดีตลูกรักเมื่อก่อนผมชอบ Enzo มากเลย เล่นสนุกดี แต่เดี๋ยวก็ไม่ค่อยได้เล่นมันแล้วนะ มา เป็นราคาถูกดีนะครับก็เลยซื้อมาซะเลยแล้วก็มาเล่นเนี่ยแหละซื้อปุ๊บเล่นปั๊บอ่ะ อุ๊ยอะไรอ่ะ ว้ากูปาลูก กูปาโซ่วืด โอเค แม่ สวยจริงๆเลยเป็นเอฟเฟกต์ที่โคตรจะธรรมดาเลย <laughs> มันแหง่อยู่แล้วปะวะ ในราคาแค่สามสิบห้าบาทมันก็หวังอะไรวะบาส แม่เป็นเอฟเฟกต์ที่ยอมรับได้นะนะ มาเลยเพื่อนคิกซี่นายเกมตัว ควงโซ่มาแล้ว ไม่ มึงรู้อ่ะ <coughs> นาคอมันจบบนเพราะฉะนั้นเราจะไปจบล่าง มึงอย่ามาดูถูกลูกรักกูนะ หนี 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 หี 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 หีสโล หี เกือบตายนะ ไปกลับบ้านไป นี่เลยเราสอยนี่เลยมังกรเนี่ย อ้าวไอ้นี่ อยากตายใช่ไหมมึงอยากเออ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 โอ้สดชื่นนะอ้าว อ้าวพีบยิง อ้อมยิงเจ็บอ้าวทำอะไรทำอะไรอยากตายใช่ปะ ไล่อะ skill สองไล่เลยกูอะ ใบฟ้ามันเกิด ไอ้นี่เนี่ยอย่างนี้มันร้องของกันเว้ยชิบหาย เสร็จกูคลิปหลังป้อมมึงอะ ไม่อยู่เลยเฮ้ยเฮียเพื่อนมันมาไปก่อนละ ถอยเดินไปพร้อมก็ถอยหนุ่ม เฮ้ยไม่แตก สโลว์ไว้ ไม่ให้กลับ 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 เย้ย นะครับเพิ่งมา ถ้าเกิดว่ามันรำคาญหูก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าปอดผมไม่ค่อยดีไปเอ้าไอ้ห่ากูจะดึงเข้าป้อม มึงหนีรอดการจับกุมกูไปได้ยังไง ดีนะกูดีผมเอาดิฟไอ้นี่ดูเอลมา เกือบตายแล้วมั้งล่ะบาส ด้วยความเป็นนักล่าอสูรอะฉันไม่ยอมอะไรอะมาดิฟอเรน อะไร อะไรอะไรอะไรอ่าขอบคุณสโลเลย มานี่ อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บโซ่ไม่มีด้วยอ๋อฟอเรนมานาคอสมา ใช้กลัวดูเอลมาเพราะฉะนั้นเราจะไปกลัว แต่ไปกลัวเพราะเราเอาดูเอลมายังไงล่ะเฮ้ยไอเด็กเหี้ยมึงมาฟ้องกูทำไม เราหาเลือดดีกว่า เฮ้ย บ้า บ้าบอ ฟอร์จูโน่ ทำไมเจ้าตายง่ายอย่างนั้นล่ะเพื่อน ไม่ให้เจ้าหนีหรอกแตก อย่าหวังว่าจะรอดไปจากเงื้อมือ enzo ของลูกรักของพี่ได้นะ มึงอะพวกอสูรอะไม่มีทางรอดเงื้อมือเข้าไปได้หรอกเพราะข้าน่ะคือนักล่าอสูรยังไงลูก ได้เลยเพื่อนแป๊บนึง ขอเคลียร์คลิปก่อน ไอ้ยะใช่เชยมึงมีสปินกูรู้เอาสปินมาให้กู ตายตาย snowball แล้วนะ enzo ที่ snowball น่ะน่ากลัวนะ โอเคก็แตกอยู่ดีอะ กูเอาจนแตกละ อุ้ยเฮ้ยดีนะเอาเอดูเอลมา แม่งกูแตก กูช่วยเพื่อน เพื่อนแล้วมึงเอาเก็บเข้ากูไปทำไม สี่ ไม่เอาไม่หิวดีกว่า ไม่หิวดีกว่า นี่ <laughs> มัวยืนทำอะไร ฮะมึงจะมาเย้ยหยันกูเหรอ มึงมาดูถูก enzo ลูกรักกูได้ยังไง หือมึงนี่มึงนี่ดูถูกนักล่าอสูรนะเป็นแค่อสูรแท้ๆ วันนี้อาร์มกูมาละ โอ้ snowball หนักๆมาก อ้าว ขอบคุณครับ เฮ้ยทำอะไรอะ ควงโซ่มาแล้วฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับฮ่าหมดชิบหายแล้วกูแตก ไม่แตกว่ะ <laughs> เฮ้ย นั่นไปยืนปาโซ่มันพอดีเลย สเต็ปแบบ จังหวะนรกมากปาโซ่แบบควงโซ่จะปาพอดีแล้วมันอยู่อยู่กับที่ไงแม่งทุบมันติพอดีโอ้โห นรก ลูกรักกูจะมามึงหลบไปให้เพื่อนกูเกิด ให้ลูกรักกูเกิดเดี๋ยวนี้ ไอ้พวกชั้นต่ำ พวกกระสุนชั้นต่ำนะไม่มีค่าพอให้ค่าค่าหรอกนะ มึงเล่นอะไรอ่ะ กัดฟันทำไมอะบอสบอสจะกัดฟันทำไมอะ หลบไป เอากูลากเข้าป้อมเลยนะ กูลากเข้าป้อมเลยนะ กูมี slow นะ ตัวกูมี slow นะ มึงจะไปไหนบอกกับบับแดงก็ slow ขึ้นไปอีกนะ เผื่อใครไม่รู้นะฮะ skill หนึ่งอเลนไออเลน กูเล่น enzo อเลนตรงไหนวะไอ้เหี้ย ลิ้นพันไม่ลิ้นพันอะประสาทจะแดก พอดีเพิ่งเลิกงานมาปั่นประสาทจัด สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยบัด เผื่อใครไม่รู้ไอ enzo เนี่ย skill หนึ่งมันมี slow อยู่กับตัวนะ แต่ต้องแบบกดให้มันแบบเลื่อนๆไปก่อน อ้าว ตะกี้กูไม่ได้เกี่ยวทุเรนนะ สุดยอด นะ ก็สามสิบห้าบาทนะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ มึงจะเอาอะไรกับ skin ที่ราคาแค่สามสิบห้าบาทวะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ขอบคุณครับ มึงเกมตัวตายนะ ไปไหนจ๊ะ อ้าวไอ้นี่เข้ามาให้กูฆ่าใช่ไหม กู double slow นะ <laughs> มา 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 ฟาร์มก่อน stack ต้องมา มึงทำอะไร มึงดูถูก enzo นะ นาคอส กู main enzo เก่านะเว้ย มึงมากูมันไม่ง่ายนะมันไม่ง่ายนะเพื่อน แต่ทีมกูเนี่ยยังไง <laughs> จะโยนใช่ไหมเพื่อนยาก แล้วมึงไม่ตีเฮ้ยเกือบแตก ไอ้นี่ มานี่ดิมึงอะมาคุยกับรากมะม่วงหน่อย นี่ มันมี skill พุ่ง ดู Dark Slayer ให้ที ไอ้ที่ เกมนี้ผมแทบจะไม่ได้ตี object อะไรเลยอะ เอานาคอส <laughs> โดน Dark ตี โอเค slow slow มับ ปาดคอขาด ปาดคอขาด ปล่อย Dark ตรงนี้แหละให้แมงชนกับ Dark ไป ดันป้อมสิครับเหลือใครอะเหลือนาคอสซะด้วย นาคอสเล่นเกิดทำไมเกิดไวจัง ไม่ได้เล่นเกิดนี่หว่าไม่เกิดไวจังวะ มันต้องสไลด์มาเชื่อดิ คุณเชื่อผมดิวะ คุณเชื่อผมดิวะ <laughs> ไม่แตกง่ายจังอะ เฮ้ยชิบหายแล้วไม่ก็เกิดอ๋อเกือบแตก ใช่ <laughs> มันน่าจะไม่รู้ <coughs> ถ้าเกิดรำคาญก็ต้องขออภัยด้วยพอดีปอดผมมันไม่ค่อยดีอะ ตั้งแต่รักษาหายมานี่เหมือนไม่หายอะ โอ้ยโดนผลักโอ้กูจะไม่ตายอยู่แล้วลัมเบอร์ มึงเร็วมาก เคียวก็ช่วยกูไม่ได้เมื่อกี้ น่าจะคูลดาวน์ไม่ทันจะก่อเกิด ออกอะไรดีเอาชนะ ไม่ <laughs> ต้องออกอะไรแล้วคลิปตีแตกด้วยโอ้ โอเค เอ็ม วี พี ว่ะ อ๋อ ทางแห่งพระแสงศักดิ์สิทธิ์ จากทวยเทพ